สวัสดีค่ะครูแทมมี่นะคะ วันนี้ครูแทมมี่จะมาบอกว่าทำไมต้องพูดจาภาษาดอกไม้นะคะ เชื่อเหอะว่าหลายๆคนนะจะเจอปัญหาในการที่สื่อสารหรือพูดจากับคนใกล้ตัวทำไมรู้สึกว่าตัวเองพูดกับคนใกล้ตัวไม่เพราะหรือว่าคนใกล้ตัวรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพูดกับเราไม่เพราะเลยนะคะ มันมีประเด็นค่ะนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่เราพูดจาพูดคุยกับคนที่เราใกล้ตัวเราอ่ะมันเป็นความเคยชินความสนิทสนมความคุ้นเคยแบบอะไรก็ได้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรของตายอะไรมาเนี่ยนะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องระมัดระวังหรือว่าใช้ภาษาหรือว่าควบคุมความรู้สึกตัวเองเท่าไหร่นึกจะพูดอะไรก็พูดนึกที่จะยังไงก็แบบไม่ต้องระมัดระวังเลยในขณะที่นะเราพูดจากับคนภายนอกหรือว่าคนที่มีความระยะห่างจากตัวเราอ่ะคือไม่สนิทกับเราอ่ะเราต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยแบบพูดเพราะๆมากๆรักษาน้ำใจนะระวังคำพูดคิดก่อนจะพูดเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะทีนี้เนี่ยครูแทมมี่จะบอกว่าวันนี้คนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะสำคัญที่สุด เพราะว่านะเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์กับเราและเราก็มีความสำคัญกับเขาสิ่งที่ต้องทำคือรักษาน้ำใจกันให้มากที่สุดระมัดระวังการสื่อสารอย่าใช้ความคุ้นเคยความสนิทสนมนะคะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นเป็นความเคยชินในการที่จะมาทำร้ายทำร้ายความรู้สึกที่ดีซึ่งกันและกันนะคะการที่เราพูดจากับคนข้างนอกเพราะเรารู้สึกว่าโอเคนะอาจจะแบบหนึ่งคือแบบไม่คุ้นเคยกันต้องระมัดระวังหรือว่ามีผลประโยชน์มั้งถึงต้องระมัดระวังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นลองลองปรับมุมความคิดตรงนี้นิดนึงว่าโอเคเราจะใช้คำพูดเป็นพูดจาภาษาดอกไม้กับคนใกล้ตัวเราเพื่อที่นะคะจะได้เป็นบรรยากาศซึ่งกันและกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันนี้ถ้าเราอยากได้บรรยากาศแบบไหนเอ่อเราก็ต้องสื่อสารออกไปแบบนั้นอย่างเช่นถ้าวันนี้เราเราอยากจะได้ความสดชื่นได้ความสดใสได้รอยยิ้มได้การกระทำที่นุ่มนวลอ่อนโยนกลับมาเราก็ต้องใช้ภาษาดอกไม้คือคำพูดที่ไพเราะนะคะคำพูดที่ถนอมจิตใจถนอมน้ำใจนะคะซึ่งกันและกันออกไปเมื่อเราใช้คำพูดที่ที่ดีนะคะมีความอ่อนโยนพูดเพราะถนอมน้ำใจรักษาน้ำใจเมื่อนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับการปฏิบัติจากคนของเราคนใกล้ชิดของเราเข้ามาด้วยความอ่อนโยนน่ารักอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้แบบรู้สึกดีด้วยกันเขาเรียกว่าเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีซึ่งกันและกัน การที่เราพูดจากับคนภายนอกแล้วเราเราระมัดระวังคำพูดแบบนั้นอะทั้งทั้งที่เราไม่ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรแล้วแล้วก็ไม่ได้คือไม่ได้หวังผลลัพธ์อะไรเรายังพูดจากับเขาดีๆเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวเราอะในเมื่อเป็นเป็นความผูกพันเป็นความใกล้ชิดเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นการดูแลซึ่งกันและกันซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละเราก็ควรที่จะระมัดระวังและก็รักษาน้ำใจของเขาโดยการที่ใช้คำพูดให้เป็นภาษาดอกไม้นั่นเองนะคะเพราะว่าวันนี้อย่างอย่างเช่นครูแทมมี่เองเนี่ยอยากได้บรรยากาศที่สวยๆบรรยากาศในสวนดอกไม้แบบนี้เราก็พาตัวเองเข้ามาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้เราก็ได้รับความสดชื่นนะคะ เช่นกันถ้าเรานะอยากได้ความรู้สึกดีๆอยากได้อารมณ์ที่สดชื่นอยากได้คำพูดคำจาที่กลับหาตัวเราที่ไพเราะเราก็ต้องสื่อสารออกไปแบบไพเราะเช่นกันนะคะก็เรียกว่าแคร์ในความรู้สึกของคนใกล้ตัวเรานะคะแคร์ซึ่งกันและกันเขารู้สึกยังไงเราก็รู้สึกแบบนั้นเราอยากได้รับการตอบรับกลับมายังไงเราก็ควรปฏิบัติกลับไปให้เขาแบบนั้นนะคะทำยังไงได้แบบนั้นอย่างนั้นเลยนะคะที่สำคัญเลยเราต้องคิดเสมอว่าวันนี้นะคะวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือคนใกล้ตัวเรานะคะคนใกล้ตัวเราเป็นอะไรที่เราต้องใส่ใจอย่างมากๆนะโดยเฉพาะคำพูดของเรานั่นเองนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ